ใส่แล้วก็ใส่หมวกก่อนมันจะคือ
สวัสดีครับพวกพ่อกับบุกเบิกชาแนลอีสานบุกเบิกสีผ้ากันไปย้ายก่อสร้างพี่น้องหลังจากมาจากวัดแล้วได้พระเอกช่องนี้แหละทักทายพี่น้องนะ
โอ้หวัดดีพี่น้องหวัดดีหวัดดีไปยายกระซัก
ได้ บ่แม่นไปหายามเนี่ยไปย้ายด้วยนี่
นี่ เออไปยายนี่
มื้อแรงจังเอาสอบไปใส่ห้อง
เออนี่ยกเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งนั่น
นี่ครับอันนี้คือข้าวสาก อันนี้มันสิมีอย่างแน่เนี่ยแหละบอกพี่น้องกันนะ
ก็สิมี
บัก
สวย สวยย่างล่ะมี กล้วยมีหมากไม้อะไรอย่างนะ มีครบเบิดเลยเดี๋ยวเพิ่นจัดมา
ไป
อาหารเพิ่นละหมากว่างไม้ครบ
ไป ไปไปขี่ซาเล้งไปใหญ่ตามหันไปลงหันพอดี
เออ
ไปผมจะถือเอากล้องดอก
มีหาดกบย่างนะ
งั้นไป ไปบ้านพี่น้องสิไปย้ายข้าวสากไปตามหันขึ้นนั่นขี่รถไปลงหันพอดีเลย เบิ่งพี่น้องสิไปย้ายข้าวสากกันแล้วเอาซุกไป
เดี๋ยวก็เรียกฟ้าใจเย็น
เอาเลี้ยวเลี้ยวขึ้นไง
เอา ไปพี่น้องครับสิไปย้ายข้าวสากครับ ขี่ซาเล้งใหญ่พุ่นเนี่ยมันจังสิท่านเขาย้ำบอกเลขไหมเจ้าที่เจ้าฐานไหม พี่กินเขาขี่ตั้งรถเก๋งรถปิกอัพพุ่นแล้ว
มันตัวเนี้ยนี่แหละผมยังแม่นเอาบ่ล่ะ
ไปไป
มันจะใจว่าวันนี้
บ่สิไปมุมพุ่นละ อ่ะพี่น้องครับ ได้เวลาไปย้ายข้าวสากให้ผู้รักสมรักษา ถิ่นฐานการทำมาหากินแล้วสวนยางครับพี่น้อง <laughs> ได้มองใหญ่ไป โอ้นั่นมุมนั่นบ่ โอ้มุมนั่นดิ แกเนี่ยเหรอป๋า
มาเบิ้ง
เออเบิ่งเอามีหยังแน่ในหันเอาให้
นั่นแหละเด้อเปิดเปิด
เปิด
เจ้าที่เจ้าทาง เทวดา
เออ
ป้าดินที่ดูแลสวนยางอยู่หมองนี้ให้มันไหลดีๆเด้อ
เออ
ต้นนี้แห้งไม่ค่อยไหลอยู่มันไหลต้นนี้แหละ
โอ้ย หุ่นมึงเนี่ยมันครบตัวเลย
เออกบย่างกับนี่พี่น้อง้
โอ ยมาเด้อพี่น้องไผท่านกินข้าว
ครบย่าง
เออไม่แหละ
ครบย่างแตงกัวแตง
กบ คักหลาย
หลายอย่างเออบุหรี่กับนี่ให้
โอ้เอาพี่น้องครับ
สองไง
เอออิ่มหนีพี่มั่นครับ
หุ่น
ปัดโทษต่อยาสูบไปเพิ่นวะ
มือนี่
นี่ยาสูบกับมีได้พี่น้องนี่คือ สิ่งที่ใส่ในข้าวสากพี่น้องนี่ครับ
นี่ก็ไปที่แต่เข้าไปนี่เนาะ
นี่
ดวดรวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องนี่คือสิ่ง ยากอกหมากค่ำ
อ่ะต่อยเพิ่นนะ
ข้าวของหวาน เอาต่อยาสูบกัน
ก็ อันนั้นไหมเดี๋ยว
เบิ่งว่ายายแหล่พระเอกช่องเพิ่นสิต่อยาสูบให้บัดนี้
ลมลม
เออ
ลบ
เพิ่นสิต่อยาสูบให้เด้อนั่น
นี่ก็ไฟบ่อย่างนี้โอ้
เออ
ว่า คนอยู่เถียงคน
บ่ติดบ่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตีแล้วตีแล้ว
เดี๋ยว
แล้วพี่น้องครับนี่ข้าวสากเตรียมต้านนี่สิย้ายแล้วว่ามื้อนี้พี่น้องครับ เมื่อวันนี้แหละพระเอกช่องผมครับ ดึง เอาพอละซ้ำนั่น พอเป็นพิธี
โอเค
เอามาเด้อผู้
เอาจบจบยา
ผู้รักสมรักษาเจ้าที่เจ้าฐานผีให้ไปหน้าให้มาอยู่มากินลูกหลานนี่สิได้ ได้ร่ำได้รวยๆยางออกหลายๆกินแล้วก็ไปบอกเลขน้ำ <laughs> เคี่ยวหมากความกินแล้วน้ำก็กินเอา
เออ เอาอีกจักจุดนะพุ่น
เออขอบคุณหลายๆพี่น้องก็มาติดตามเราชมมื้อนี้บุญข้าวสากครับบุญใหญ่ครับบุญเดือนสิบ
ฮะ ไปอีกไปอีก
ไป
มาขึ้นรถไปน้ำมาไปพุ่นอีกสองแกสองแกว่าไปเรื่อยหรอก
ไป เออไปยัง
ตอนนี้ก็ไป
ไปพี่น้องมันต้องสี่ทิศสี่มุม สี่ทิศสี่มุมไป
เจ้าเรียหน้า ของงามบ่
อ่าพี่น้องขี่รถใหญ่เขาสากมื้อนี้อ้อมให้อยู่มื้อนี้ เอาแก้พุ่น เบิ่งทางรถพี่น้องพุ่นทางโฮ ไปพากันย้ายเขาสากขี่ใหญ่ สี่ทิศสี่มุมตอนนี้มามุมที่สองมาย้ายเขาสากอยู่สวนยางพี่น้อง ว่าให้ไปหน้าเฮา เอากันนะยามมาตะวัดนั่นถือของไผ อันองค์ไหนเนาะสิได้กินลาบงัว <laughs> บ่มี ขี้เจ้าว่าใส่ลาบงัวไว้บ่เบิ่งกันน่ะแกเบิ่งว่านี่
เปิดเบิ่งกันหน่อยดิ
เปิดเบิ้งมีอย่างเนี้ย
เออห่อนี่คือกัน
บ
ปูาด
คือกันคือกันครบคือกันครบครบ
เต็มเต็มเต็ม ห่อนี่เต็ม
ผลหมากรากไม้ครบบุหรี่ แตงกวาวิครบอาหารครบเบิดทุกอย่าง
ครบเบิด
ทีมนี้ที่มัน
เพิ่นจัดมาอย่างเงี้ย
สุดยอด
นี่พี่น้องจุดที่สอง
เอาเว้า
จุดที่สอง
เออนี่จุดที่สองมาเด้อผู้รักสมรักษาหม่องสี่ทิศสี่ทางก็เลย
จุดที่สอง
ได้มาแก่ข้าวสากให้กินแล้วจุดที่สองโอ้อันนี้คือสิเฒ่าคักเนาะอันใบตองกล้วย เพิ่นเพิ่นสู่เพิ่นสู่ใบตองกล้วยว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมันสั่นเนาะ
โบราณโบราณ โบราณ
เออก็ไฟบ่นั่น
อันนี้มีบักเขือ
ของแท้ ไม่ใช่อยู่เสียงมา
คำเขาปลาแดกบอกเลขแม่นบ่เนาะสู่ผีกินเขาบ่ได้บ่เนาะ
อ่ะตัวอีกก็บาทเท่านั้น
เออนี่ไป มาสูบต่อต่อกับไฟจวดนี่กับไฟคนรวย
นี่แหละของแท้
ล่ะ
มันถึง
พี่น้องครับ
สัญลักษณ์วัฒนธรรม
ย่ำไปบอกเลขบ่สู่ผีกินเขาเด้
ฝนตกพี่น้อง
ว่ายังแหละ
ไฟเปียก
ว่ายังแหละว่าว่ายังแหละ
อืม
ว่ากันนะว่าย่ำไปบอกเลขกันสู่เขาได้บ่นี่สิกินได้จังซี่ ผีเบ้ากันนะ
บ่ติดบ่ติดบ่ติด
เบ้าเบ้าให้พี่น้องฟังกันนะ
เออ
เบ้าให้พี่น้องฟังเร็วๆ
เอาเพิ่นกินอะไรก็เอาละ
เพิ่นอิ่มน้ำสำราญแล้วล่ะ
เออ
ว่าอัน ไปเหยียบเลขท่านเขาบ่เนี่ยกินแต่ปลาแดกกับอันนี้
เออ
เอาลาบงัวหัวหมูคือเขาตัว
เออครับ
ปีไหนปีหน้าปีหน้า
เออเออเออปี
ปีหน้าเนาะ ปี
<laughs>
หน้าปีปีนี้ซ้ำนี่ล่ะปีหน้า
นี้เอาจังซี่ก่อน
อ่า
เอ
จังสิอุดมสมบู
ปีหน้าให้กิน
้ยขอบคุณ
รณ์
หัวหมู
แม่ยายแหล่สิมายายเขาสากซอย
เออ ให้น้ำยางไหลแห้งๆคือเก่านั่นล่ะ
แม่นแม่น
ขอบคุณหลายๆครับ
อืม
ขอบคุณหลายๆเอาส่งทางไปขี่ซาเล้งให้พี่น้องเบิ่งกันนะ พี่น้องครับนี่คือภาพบรรยากาศ มีหยังแหน่ที่อยู่ในข้าวสาก พี่น้องเบิ่งครับ มีบักเขียมีปิ่งกบ
บักบกแห้ง
บักบกแห้ง <laughs> จำพ่อผี บรรพบุรุษเฮาบ่สูนผีกิน
นี่กินกินได้ของ
กินแต่ปลาแดกเนาะไปบอกเลขบ่ถูกไปไปบ่ทันเขาแหม่เอาขอบคุณพ่อใหญ่แหล่เด้อพระเอกช่องโชคหมานครับผมก็สิย่างไปอยู่กับปลาหมาน
ไปโชคดี ให้แลไปดิยายหน้าเรา
เออครับโอเคโอเคไปป่าเอาบานไปครับไปมุมพุ่นบานมุมล้อเถียงครับโค้งไปล้อเถียงเขากับพ่อแล้วครับอยู่นี่ละ
เงียนเงียน
อยู่เฮียนครับ
เออแวะไปเด้อ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจอุปกรณ์ชาแนลอีสานบุกเบิกครับตอนนี้มาย้ายข้าวสากหลังจากที่ไปวัดไปว่ามาแล้วทำบุญน้ำหลวงพ่อหลวงหยังแล้วกะมาให้หัวให้ปลายหน้าผู้รักสมรักษาเจ้าของพื้นที่บรรพบุรุษที่อยู่นี่โอ้ป๋ามาเอาเห็ดปวกให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่
เดี๋ยวล่ะเอาพ่อเฮ็ดปกติ
นี่นี่นี่ เอากันนะป๋าพ่อเห็ดปวกแล้วล่ะนั่นเหยียบ
โอ้คือดอกง่ายเลย
เอ้ยเอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
ดอกง่ายดอกงามเลย
ได้ละพี่น้องมื้อนี้นั่นเฮ็ดบุญก็ได้บุญจังซี่ตัว
เอางูพุ่น งู
เฮ้ย
งู
ใส่งู
นั่นดิ
ว่างูเรียกเสียกเอาเอาเอานี่ให้เบิ่งพี่น้องกันครับ
<laughs> งูนี่
อันนี้พี่น้องครับงูเรียกเสียกเด้นี่
นั่น
บ้านี่เห็ดปวกพี่น้องนี่ครับนี่
ขาขาดเลยเว้ยน่าจิ้ม
นี่เห็ดปวกโอ้ขาบ่งามเบิ่งงูเรียกเสียกพี่น้องนี่คืองูเรียกเสียก
<laughs> งูนี่เสีย
งูเรียกเสียกพี่น้องไล่ไปเดินนี่คืองูเรียกเสียกมันมันมันจะยกพุ่นงูเรียกเสียกไปแล้วพี่น้องนั่นคืองูเรียกเสียกไปแล้ว <laughs> งูแม่ซอยเขาเอิ้นมันมันถือกินมันเอิ้นเอิ้นหมูมาไปไปยายอีกจุดหนึ่งก็ได้การแล้วโอ้ป่ายางเฮามีเห็ดปวกอันนี้คือต้นยางหน้าป่ะปะจักหน่อยก็เห็ดละโงกอันนี้ต้นสักทอง
งูไม่ได้จิ้ม งามคักปีเดียว
ไปโอ้ปีเดียวเลยครับพี่น้องนี่ต้นต้นยางหน้าเห็ดละโงกขอบคุณนะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจอุปกรณ์ชาแนลอีสานบุกเบิกครับตอนนี้เฮามาย้ายข้าวสากหลังจากที่เฮาไปวัดไปว่ามาแล้วมาย้ายอยู่ที่ทำมาหากินเป็นความเชื่อว่าผู้รักสมรักษาที่ดินเฮาให้อุดมสมบูรณ์ครับมีเจ้าที่เจ้าฐานเฮ็ดหยังก็บ่ขามเพิ่นบ่ขามบรรพบุรุษที่เฮาเหยียบเฮายำเฮาเอาเกิบเอาเหยียบเอาหยังเฮาขุดเฮาหยังเฮาก็สิบ่มีไอ้การเครื่องกันคือเพิ่นอยู่มาก่อนจักที่ไปเป็นที่ไผเฮาก็ซื้อแปลงมาเอานี่ล่ะปะนี่ล่ะก็ไปอยู่หันหันก็โอเค
แกนพี่
ครับพี่บาทพี่น้องครับขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
อีกจุดหนึ่ง อันนี้อีกจุดหนึ่ง จุดที่สามได้อนี่ จุดที่สามพี่น้อง
จุดที่สามครับสี่ทิศสี่มุม
คนเมืองเอาครับผม
แม่นครับโอ้โห
อุดมสมบูรณ์เว้ยงามงามงาม
ปาดคือกันวะอันนี้ใบตองกล้วยคือกันวะ
เออ
อันนี้เฮ็ดปวกพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจอุปคือชาแนลสำหรับคลิปนี้มาย้ายข้าวสากหลังจากที่เขาไปย้ายอยู่วัดทำบุญแล้ว ท่านภัตตาหารท่านยังให้หลวงพ่อที่เพิ่นอยู่วัดอยู่ว่าเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เฮาก็มาอยู่หัวให้ไปหน้าเก็บจากที่เพิ่นทำพิธีแล้วเอามาย้ายให้รักสมรักษาที่ฐานที่เฮาทำกินเฮาเหยียบเฮายำมาขอขมาเพิ่นนี่เป็นความเชื่อพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ย้ายข้าวสากสวัสดีครับ
บ๊ายบาย